ยายสนที่พามาดู เขามาดูชีชีวิตยายสนนี่ยายสนชีวิตในฟินแลนด์นี่ถ้าใครอยากได้ สามีฝรั่งเด้อพี่น้องเอ้ยก็มาดูเอาว่ามันยาก มันง่าย มันลำบากอะไรขนาดไหนพี่น้องเอ้ยถามว่าลำบากไหมถ้าว่าเราเราขี้คร้านมันก็ไม่ลำบากหรอกพี่น้องเองขยันน่ะโอ้คุยจากนิดเนาะถ้าเองขยันมันก็ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทำไมถึงว่าขยันเองอยากได้ไปให้ลูกให้เต้าพี่น้องเอ้ยอย่างสมมติว่าเองมีลูกมีเต้าอยู่เมืองไทยเองเนาะเออเองก็อยากได้ไปให้ลูกให้เต้าเด้อพี่น้องเออเองก็เลยต้องขยัน ทีนี้อย่างสามีน่ะถามเขามีไหมเขามีเขามีเขาก็จะให้เราอะไรนักหนาเราพี่น้องเอ้ยเขาก็ช่วยบางส่วนบางสิ่งบางอย่างพี่น้องเอ้ยอันนี้เองก็เก็บหาได้เก็บได้เองก็ได้อืมกลับบ้านกลับเมืองไทยเองไปเวลาเองไปไทยนะพี่น้องเนาะเองก็อยากไปทำบุญทำทาน เองก็พอได้มีเงินส่วนนี้ไปได้พี่น้องเอ้ยแต่ไปถึงถึงเมืองไทยเราเขาก็ให้กินให้อยู่ไม่อดไม่อยากหรอกพี่น้องนะที่ลูกจะเต้าก็ไม่ให้กินไม่อดไม่อยากดอก สามีก็คือกันไปอย่างกันนั่นเขาก็ใช้กระจายเมื่อเขาก็ไม่ให้เองอดเองอยากดอกแต่เองอยากได้เองอยากหานะพี่น้องทำไมเองต้องได้ต้องหาหนึ่งเองไป เอออย่างไปหาญาติหาพี่หาน้องเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะอย่างไปเออเองก็อยากไปหาญาติหาพี่หาน้องเออติดไม้ติดมือจักนิดจักหน่อยเออนานๆไปเจอกันอย่างกันนี่ไม่ได้ให้ร้ายก็ขอให้ได้ให้พี่น้องเออญาติพี่น้องลูกหลานเนาะอืมที่นี่อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ทำบุญเด้อพี่น้องเอ้ยทำบุญเออยายสนชอบทำบุญเออ นี่บอก ตอนไปตอนไปเมืองไทยบางนี่ป้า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 เงินเดือนก็ตอนสาม สองหมื่น สองหมื่นกว่าเกือบสามหมื่นไม่พอใช่นะพี่น้องเราต้องขอสามีใช่ตัวอีกนะเพราะอะไรเอออยากชอบทำบุญพี่น้องอยากทำบุญทำทานพี่น้องพาทำบุญทำทานก็โอ้ยอยากทำบุญทำทานพี่น้องเอ้ยหา หาไปอะไรเราหาให้ลูก หาไปใช้ตะของอืมได้ทำบุญทำทานนั่นแหละอืมอยากได้ให้ลูกให้เต้านำพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเองมีลูกมีเต้าเดี๋ยวจะสวนเอาต่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวดูต่ออีกนิดนึงเด้อพี่น้อง สินี่นะเอาไปทำพวงรั่นสิก็เรียกรั่นสิ อุ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะมันก็คือเกี่ยวหญ้าบ้านเองเด้อเนาะพี่น้องเนาะว่าได้สวนมาตัดเอาเนี่ย กว่าจะได้แต่ละกรรมพี่น้องเอ้ยนี่แหละเออเวลาใช้นะป้าไอ้มันใช้ดีแล้วป้าไอ้เงินเนาะพี่น้องเนาะแป๊บเดียวเท่านั้นเด้พี่น้องเอ้ยเออเวลาใช้นะเวลาหาทำไมมันหายากละไป เนาะพี่น้องเนาะเงินทองนี่เนาะหายากจริงๆเออยิ่งเป็นโคโรนาอย่างกันนี่ยิ่งแต่ยากใหญ่เด้พี่น้องจะทำแล้วก็จะได้ไปขายไม่ดอกเออไม่ได้ยื่นขายเองแต่ก็ไปส่งเขามันได้ถูกก็ช่างมาเถอะเนาะพี่น้องเนาะ มีคนมารับประจำอยู่พี่น้องอืมมีสองเจ้าสามเจ้าอยู่เขามารับก็ส่งให้เขาไปถูกๆนั่งทำอยู่บ้านไม่ต้องไปยืนหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ไปยืนขายเองก็ทั้งหนาวทั้งกลัวโคโรนาเนาะพี่น้องเอ้ยยังไงก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อให้รอดพ้นจากโคโรนาเนาะพี่น้องเนาะยายสวนก็จะดูแลตัวเองไม่เข้าดอกเมืองเข้าแต่ป่านี่แหละพี่น้อง อืมมาเด้อมาเก็บกับยายสนอยู่แต่ป่านี่แหละปลอดโคโรนาพี่น้องเอ้ยเข้าเมืองที่กับปะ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 กัวคือกันแหละพี่น้องเอ้ยใส่แต่แมสไปเออบางที กลับมาแล้วขึ้นรถมาก็สามีเออยังไม่ไว้ใจสามีนะต้องใส่แมสตลอดนะอยู่บ้านเดียวกันนะพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะมามา มาเก็บไอ้นี่อันนี้เขาเรียก ต้นบลูเบอรี่ กับต้นรันเบอรี่รันเบอรี่นะคะใบนอกจ๋ายายสนเอาไปทำพวงคริสต์มาส แต่ภาษาง่ายๆภาษาพูดบ้านเองกับพวงหรีดแต่ต่อไปเขาก็เอาไปทางสุสานเอาไปทาง ทางหอยหอยประตูพี่น้องเห็นนะยายสนมาเก็บเอาเรายายสนก็จิเก็บเอาใบไอ้นั่นนำ ใบต้นต้นไอ้คริสต์มาสนำแต่ต้นคริสต์มาสมันต้องหนาวจริงๆมันถึงจะอยู่ไม่งั้นมันร่วงพี่น้องคือผักกระถินผักเกษตรบ้านเองแหละมันร่วงแต่อันนี้มันไม่ร่วงเพราะหน้าร้อนขึ้นมาเด้อพี่น้องฉันจะบอกให้เพราะหน้าร้อนเด้อมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเด้พี่น้องนี่นะมันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเด้หน้าร้อนนี่นะแต่ว่าปะปะปะขายอันนี้เสียเปรียบลูกค้าพี่น้องมาคนสามปียังไม่ทิ้งอยู่กับมีแต่ขายพวงอันนี้นะขายแพงนิดนึงเออแพงกว่ากันสองยูโรแต่ว่าบ้าสามปีบางคนก็ยังไม่ทิ้งอยู่ก็มีบางคนเนาะบางคนประหยัดประหยัดนะยังเอาไปใส่ตู้แข็งไว้อีกปีหน้านะพี่น้องอย่างที่บอกซะบางคนนะเอาไปใส่ตู้แข็งพอเลยคริสต์มาสแล้วเอาไปใส่แช่แข็งไว้เอาปีหน้ามาห้อยใหม่อันนี้มันไม่เป็นไรเด้อค่ะอุณหภูมิอุณหภูมิติดลบมันก็ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋าเออมันก็ยังเขียวอยู่ของมันอยู่ยังกันนั่นแหละเอาออกมาจากแช่แข็งมันก็มาห้อยได้อีกคือเก่า งานมันไอ้เพราะว่าเวลาหิมะตกอะอุณหภูมิลบยี่สิบสามสิบมันยังไม่เป็นไรพอหิมะละลายมันก็อยู่คือเก่าพี่น้องมันทนทนได้นี่นะไอ้อย่างทนหนาวพี่น้องจ๋าเอาแค่นี้เด้อพี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยเออพอว่างๆก็ได้ไปตั้งนั่ง จิ้มโทรศัพท์หาพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะฝากด้วยเด้อค่ะ
ไม่กล้าที่จะเอามาเพราะว่ากลัวอะไรรู้ไหมคะหนึ่งกลัวเขาจะทนไม่ได้สองกลัวเขาจะทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนมากที่สุดเลยค่ะไหนจะอยู่กับสามียังพูดภาษากันไม่เป็นยังกินอาหารคนละอย่างแบบยากมากยายสนห้าปีค่ะห้าปียายสนถึงเข้าที่เข้าทางค่ะพี่น้องค่ะทีนี้ชีวิตของเราอยู่ในนี้นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะถามสามีเขาให้ไหมเขาก็ให้อย่างเรากลับเมืองไทยเราอยากได้อะไรถามว่าเราได้ไหมเราได้แต่เราหาเอาเองค่ะพี่น้องค่ะเราหาเอาเองถามว่าเขาช่วยไหมเขาก็ช่วย ช่วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาช่วยเพราะว่า หนึ่งเรามีลูกไม่ใช่ลูกเขาถามว่าเขาดีไหมดีค่ะเขาช่วยก็คือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำงานทำการก็ถือว่าเขาช่วยถามว่าเขาดีไหมเขาดีนะคะดิฉันก็ชมสามีอยู่ว่าเขาดีอยู่เพราะว่าเขาใจกว้างเอาลูกเราเนาะแต่ทีนี้ยายสนต้องทำเองหาเองใครไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นก็เข้ามาดูชีวิตยายสนชีวิตในฟินแลนด์นี่ค่ะยายสนจะทำให้ดูให้รู้ว่าเราอยู่กันยังไงทำไมเราถึงจะได้เงินยายสนไปทุกปียายสนมีเงินไป มีเงินไปบ้านมีเงินไปให้ลูกมีเงินไปซื้อรถให้ลูกมีเงินไปทำนู่นทำนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทำเอาสิค่ะหาเอาค่ะทำเอาหาเขาเอา อยู่เมืองไทยขยันก็ได้เหมือนกัน อยู่เมืองนอกก็ต้องขยันถึงจะได้เหมือนกัน ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้กลับไทยทุกปีค่ะ ยายสนจะกลับไทยทุกปีค่ะ หน้าหนาวที่ยายสนก็กลับแล้วค่ะ เพราะว่ายายสนทำเอาค่ะ อืม ค่าตั๋วค่าอะไรเราก็ได้ซื้อเราก็ได้ไปใช้ได้ไปเหลือให้ลูกอีก นี่ค่ะยายสน นู่น ถุงเงินถุงทองทองยายสนพี่น้องจ๋า ถุงเงินถุงทองยายสนเดี๋ยวยายสนจะแบกมาให้ดูนะคะ นี่แหละยายสนถึงว่าไม่เอาใครมาค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ ถุงเงินถุงทองค่ะยายสนมาแบกเอาถุงเงินถุงทองค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็อะไรคะรู้ไหมคะพี่น้องจ๋า อันนี้ถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองยายสน นี่ไงคะ ยายสนก็เอาไปทำงานฝีมือขายหน้าคริสต์มาสค่ะหน้าคริสต์มาสค่ะ นี่แหละยายสนถึงบอกว่ายายสนไม่เอาใครมา เพราะว่ากลัวเขาจะมาทนลำบากกับเราไม่ได้พี่น้องจ๋า เพราะว่ายายสนให้ยายสนลำบากคนเดียว ถามว่าได้เงินไหมมันก็ได้ แต่ถึงปี ถึงปีมันก็จะได้แค่สองเดือนทำสองเดือนนี่ก็เริ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็เดือนตุลาเนาะค่ะเนาะ ก็เริ่ม เริ่มหา เริ่มหาแบบอุปกรณ์หาวัตถุอะไรพวกนี้นะคะ ไปทำค่ะทำพวงคริสต์มาสค่ะทำพวงคริสต์มาส อันนี้ยายสนทำพวงคริสต์มาสขายค่ะ แล้วทีนี้ตอนขายก็ไม่ใช่สนุกสบายนะคะ บางทีลบสิบห้าลบสิบยืนหนาวสั่นวิ่งหน้าอยู่หน้าห้างวิ่งเข้าวิ่งออกค่ะ มันหนาวค่ะ หนาวจนโทษนะคะ หนาวจนเล็บเท้าดำนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ นั่นแหละยายสนก็ฝากไว้นะคะ ที่ว่าคนไหนอยากจะมาเมืองนอกเมืองนาต้องสู้ค่ะ ไม่ใช่ไม่สู้ ยายสนไม่อายค่ะ ที่ยายสนถ่ายทำมาอย่างนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เลยนะคะเด้อว่าคนไหนอยากดูอยากรู้อยากเห็นว่าเมียฝรั่งเขาทำกันยังไงเขาอยู่กันยังไงค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ คนไหนจะคิดว่าฝันว่า อะไรที่มัน perfect ทุกทุกคนเสมอไปไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่ขยันเราก็ไม่มีเงินค่ะ ถ้าเราไม่ขยันก็ไม่มีเงินค่ะกำหนึ่งยายสนก็ไปขายได้ถึงสามร้อยห้าสิบบาทของเงินไทยแค่กำเดียวพวงพวงเดียวนะคะ นั่นแหละยายสนถึงขยันค่ะ ขยันสองเดือนค่ะ ยายสนสามารถหาเงินได้เดือนละแสนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ไม่ใช่คุย อันนี้จะบอกกัน ให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ แต่ยายสนก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า มันก็ได้แค่สองเดือนจากพฤศจิกากับธันวาแค่นั้นแหละค่ะ ก็ต้องรีบเอานะคะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ มาดูค่ะชีวิตเมียฝรั่งยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะนี่หอบ หมดแรงค่ะต้มพี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากเป็นเมียลัง อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดมา โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำเพิ่งจะได้สองเดือนนี่ค่ะ ยังไงยายสนก็จะหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับดูดูรับชมสิ่งที่ว่าพี่น้องไม่เคยเห็นยายสนก็จะนำมาเสนอให้พี่น้องดูนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ของจริงค่ะไม่ใช่ว่าทำมาทำเป็น YouTube เฉยๆค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงค่ะ ของจริงค่ะ เดี๋ยวก็ยายสนก็เวลาไปขายเดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คลิปยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า